สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Hiachi Maze นะครับ ระดับ Nightmare เลยนะ ในเกม The Mimic Hiachi Maze กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ พร้อมครับ มา หยิบมาก่อนครับสองลูกแรก ก็ผมจะใช้เป็นตะเกียงสีเหลืองนะครับ ให้แสงสว่างกำลังดี อันนี้คือผีที่จะเจอนะครับในแมปนี้ ผีเกชาครับผม หรือที่คุณผู้ชมเรียกกันก็คือผีฟันดำนะครับ
Okay.
ภารกิจก็คือให้คุณผู้ชมตามหาวิญญาณทั้งห้าสิบดวงครับ แล้วก็ตามหากะโหลกสี่อันครับผม เอาขวาก่อนละกัน รูปแบบการเดินของผีคือสุ่มนะครับ ให้คุณผู้ชมฟังเสียงเท้าผีเป็นหลักนะครับ ถ้าใกล้มากมันจะมีการสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ตัวละครนั้นจะมีการเต้นของหัวใจที่แรงขึ้นนะครับ ตามทางเลยครับ ตรงนี้จะเป็น safe zone ครับผม ผีจะเข้ามาไม่ได้นะครับ ไม่ได้เข้ามาไม่ได้ครับ คือ ผีจะไม่วนนะครับ ไม่ลาดตระเวนเข้ามาในโซนนี้เป็นจุดปลอดภัย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมล่อมาก็มาได้อยู่ครับผม ต้องระมัดระวังเลย อันนี้สุด safe zone แล้วนะครับ เช็คก่อน
Hello.
โอ้ นี่ครับพูดถึงมาเลย วิ่งตรงไปเลยครับ ขอบไว้ชิดขอบไว้ ตามไม่หยุดเลย หยุดแล้วหยุดแล้ว เร็ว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  ถ้ามาจังหวะนี้ผมแนะนำให้ไปซ้ายเลยละกัน โอ้ ยังไม่ได้กระโหลกสักอันเลย ค่อยๆเดินครับ อันนี้มุมเสี่ยง สตามิน่าสำคัญนะครับ ใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ เปิดตู้ไว้ครับ เพื่อความปลอดภัยอุ้ย หนีดีกว่าเพราะว่าตู้มีเปอร์เซ็นต์ที่หลบไม่ได้ มาเลย มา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  หยิบเลยครับ มุมนี้แหละครับง่ายสุด ได้มาแล้ว นะครับ ตัวจริงเสียงจริง ออกขวาเลยครับ เพราะว่าผีจะมาซ้าย ตั้งหลักใหม่ ไปทางเดิมเลยครับ โอ้โอ้โอ้หลบก่อน มาถึงโซนนี้ครับผมให้คุณผู้ชมวิ่งเข้าไปเก็บข้างในก่อนนะครับ มุมนี้มีกระโหลกสีดำให้เก็บ บางทีก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะ ผีมันจะมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ แต่แค่เราสามารถที่จะ หลบหลีกได้ครับ โดยการฟังเสียง ค่อยๆไป ไปดีแล้ว ออกขวาเลยแล้วกันปรืด ตอนนั้นจะเป็นทางออกครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ ไว้ตอนท้ายได้เลยครับโอ้ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว วืบไปเลย ออกมาก่อนออกมาก่อน ตามตื้อจริง ใจเย็นใจเย็น โอ้ ออกซ้ายแล้วกันครับ เทคนิคการที่จะเล่นเขาวงกตคุณผู้ชมอาจจะต้องเล่นหลายๆรอบนะ แบบพวกนี้มันต้องเล่นหลายรอบจริงๆเพราะว่า เล่นครั้งแรกคงยากครับเพราะต้องรู้ทางครับ เดี๋ยวผมก็เล่นหลายรอบเลยนะครับ พอจำทางได้ ค่อยๆไป ห้ามตายนะครับห้ามตายจะไม่ได้รับตะเกียงครับเพราะว่าตัวละครคุณผู้ชมนั้นจะต้องเข้าไปชนวาร์ปนะครับเพื่อที่จะได้รับเหรียญแล้วก็ตะเกียงมาใช้นะครับ
Yes!
ในนี้มีสามลูก ครึ่งทางแล้ว ผมว่าเก็บกระโหลกสีดำมาแล้วใช่ไหมโอเค ผมก็ลืมวาง มาแล้วครับแถวนี้ ให้ไปเงียบๆแล้วกัน เดินกลับเดินกลับ เรียบร้อยนะ เอาไปมาแล้วเปิดไว้ก่อนแล้วกันปึ๊บ นี่เป็นมุมเสี่ยงนะครับ ต้องอาศัยจังหวะเมื่อกี้แหละครับที่ผีมาแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็รีบเคลียร์ให้หมด เพราะว่ามันจะเป็นจุดตันๆเยอะครับ ถ้าผีมาก็คือหนีแทบไม่ได้เลย เซนไม่ดีเซนไม่ดี นิดเดียว หลบมุมไหนดี กระโหลกแดงมุมนี้ครับ หัวใจเต้นรัวๆเลย ปึ๊บ น่าจะเคลียร์หมดแล้วล่ะ ในมุมเสี่ยง เก็บหลอดไว้จำเป็นมากผมชอบลืมครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราผ่านได้นะ โอ้ ตื่นเต้น ผมไปขวานะครับ เอากระโหลกไปวางก่อน สีแดง เริ่มจากทางขวาครับ นี่อันตรายมาก เก็บแล้วเก็บแล้ว ปึ๊บ มันจะอยู่ทางขวานะครับที่เป็นกระจุก แล้วก็สีขาวด้วย ผมยังไม่ได้ไป วิ่งไปเลยนี่ไง แล้วก็ตรงทางออกเลยครับ เอาไปวางให้เรียบร้อย น่าจะครบครับเพราะว่าทางออกมีสี่ลูก เตรียมออกกัน ไปทางแบบนี้ดีกว่า ตื่นเต้นนะเนี่ยแบบโซโล่ไม่ค่อยได้เล่นครับส่วนใหญ่จะเล่นกันหลายคนครับเราผ่าน ครบนะ ออกได้เลยครับ ทางออกไม่ยากครับให้เบี่ยงขวาเป็นหลักครับผม มันจะมี safe zone ที่เยอะกว่า วิ่งไปเลยปรืด น่าจะปลอดภัยเหลืออีก step เดียว ดูจังหวะดีๆปึ๊บ ยังไงดี เก็บเลยแล้วกัน ปึ๊บ อย่ามา แล้ว สี่เก้า ห้าสิบโอเคออกไปเลยครับ ประตูนี้จะเปิดครับผมปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ตัวผีก็จะตายเลยนะครับโดนกำจัด ถ้าคุณผู้ชมเล่นกันหลายคนนะครับก็ สามารถให้เพื่อนมาได้เลยครับจะไม่มีผีรบกวนเลยครับแล้วก็มาชนแถวๆนี้ครับก็จะได้รับเหรียญไปเลยนะครับ Hiachi Maze Nightmare โหมด Complete ครับผม โอเคเลยครับ แต่ผมคิดว่าแบบเก่ายากกว่านะ ถ้าแบบเก่ามานี่ผมก็จะมาลองเล่นนะครับ มันเป็น challenge ที่แบบท้าทายมากครับ มันมีช่วงนึงครับผมเล่นแหละครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนอัปเดตมาเป็นแบบนี้แทนครับ ก็เลยเล่นแบบนี้แทนกันไปก่อนครับผม โอเคครับ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตะเกียงในด่าน Nightmare นะครับ ลักษณะก็จะเป็นหัวฮิอาชินะครับ แล้วก็จะมีการปรับแต่งเล็กน้อยครับ ก็จะมีกรงเล็บเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยนะครับเนี่ย เท่ครับเท่ดี แสงก็กำลังดีครับ ให้ความสว่างกำลังดีเลยนะครับ ไม่แสบตามาก จะได้ครับตะเกียงนี้ ไว้รอดูกันต่อใน อี พี ต่อไปของเกม fanmade นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ ฝั่งไหนละโอ้ย อย่าฮึบออตรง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  ชิดขอบไว้ เอา ชิดไม่ได้แล้ว เต็มเต็ม มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ผีวกกลับมาครับ แล้วเป็นทางตันด้วยนะ โอ้ เต็มเต็ม ฝั่งไหนแล้วนี่ โอ้ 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 โอ้ยนิดเดียวเอง